ทุนอเมริกันเตรียมลุยเก็บของเต็มพอร์ต สัญญาณตัดขาดทุนกำลังแรงสุดขีด อี ที เอฟ ไหลออกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ และ Bitcoin จะยังยืนได้อีกไหม บริษัทจดทะเบียนกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แห่งเริ่มตีมูลค่าหุ้นตามปริมาณคริปโตในมือ เกมทุนครั้งนี้จะพังลงตอนไหน และคำสั่งอภัยและคำสั่งอภัยโทษจาก Trump จะทำให้ CZ กลับมาครองบัลลังก์ Binance ได้จริงหรือไม่ นักขุดหันหลังให้กับ Bitcoin แล้วหันไปขุด เอ ไอ แทน VanEck บอกนี่คือ win-win ของโลกทั้งสอง เมื่อ Stablecoin กลายเป็นดอลลาร์บนเชน วงการการเงินดั้งเดิมจะยังอยู่นิ่งได้อีกไหม ดูข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand กลับมาพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BTV Thailand คริปโตรายวันกับดาชี่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาดูข่าวสารในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตและ Blockchain กันค่ะ คืนนี้ทั้งตลาดต่างรอคอยตัวเลขเดียวค่ะ คือดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ในเดือนกันยายนของสหรัฐ เนื่องจากรัฐบาลยังอยู่ในภาวะชัตดาวน์ทำให้ข้อมูลเศรษฐกิจอื่นๆหยุดพักกันไปหมด เหลือเพียงแค่ CPI ตัวนี้ค่ะที่เฟดจะสามารถใช้ประเมินสถานการณ์จริง โดยถึงแม้ว่าอัตราเงินเฟ้ออาจจะยังดื้อไม่ยอมลด แต่ตลาดกลับชินชาค่ะ และกำลังรอการลดดอกเบี้ยมากกว่า โดยที่ Power Source Capital ได้ออกมาพูดตรงๆว่า ตอนนี้เฟดได้ให้ความสำคัญกับการจ้างงานมากกว่า CPI และอาจจะลดดอกเบี้ยอีกสองครั้งภายในปีนี้ และในเดือนตุลาคมหนึ่งรอบ ในเดือนธันวาคมอีกหนึ่งรอบ ถึงเงินเฟ้อจะยังไม่ลด แต่ดอกเบี้ยก็จะลดลงค่ะ โดยในฝั่งของคริปโตตอนนี้ Bitcoin กลับนิ่งอย่างน่ากลัว ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อย ดอลลาร์ และดัชนี Coinbase Premium Index ยังคงเป็นบวกที่ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ หมายความว่าฝั่งอเมริกากำลังแอบเก็บของเงียบๆค่ะ พูดง่ายๆคือราคาบน Coinbase แพงกว่า Binance สะท้อนให้เห็นว่าทุนสหรัฐกำลังช้อนซื้ออยู่ และยิ่งไปกว่านั้นตั้งแต่เดือนกันยายน แม้ Bitcoin จะโดนเทหลายรอบ แต่ค่าพรีเมียมนี้ไม่เคยหล่นต่ำกว่าเส้นศูนย์ แสดงว่าสถาบันและเศรษฐีรายใหญ่ยังคงเก็บของช่วงย่อตัวตลอดเวลา มองบนเชนก็เห็นภาพเดียวกันค่ะ ด้วยสัดส่วน Stablecoin เพิ่มขึ้น อี เอส อาร์ ต่ำ แปลว่ากำลังซื้อมหาศาล ตอนนี้ฝั่งของอเมริกากำลังช้อนซื้อเงียบๆ ราคานิ่งไม่ร่วง อารมณ์ตลาดเหมือนสปริงที่กำลังถูกกด ยิ่งกดแรง พอทุน อี ที เอฟ กลับมาเมื่อไหร่ ก็อย่าแปลกใจนะคะ ถ้า Bitcoin จะพุ่งทดสอบจุดสูงสุดใหม่ได้อีกครั้ง ข้อมูลบนเชนบอกว่า นักลงทุนระยะสั้นเริ่มรับมือไม่ไหวอีกแล้วค่ะ ค่า เอช ที เอส เอส โอ พี อาร์ ร่วงลงเหลือ ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา พูดง่ายๆคือกลุ่มที่ถือ Bitcoin ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันเริ่มตัดขาดทุนหนี เฉลี่ยขาดทุนเพียง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็รีบขาย ตอนนี้ค่า เอส โอ พี อาร์ ต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์ นั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่พร้อมเททันทีที่ดีดกลับมานิดหน่อยเพื่อหนีตาย ดังนั้นในระยะสั้น Bitcoin อาจจะยังแกว่งอยู่ระหว่าง หนึ่งแสนห้าพัน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ เหมือนเด็กที่งอแงไม่ยอมไปโรงเรียน แค่อยู่นิ่งๆไม่ไปไหน แต่ประวัติศาสตร์เคยบอกไว้เสมอค่ะ ว่าช่วงที่มือสั่นยอมแพ้นี่แหละ คือช่วงที่ฐานราคากำลังถูกสร้าง แล้วถ้า เอส โอ พี อาร์ กลับขึ้นมาเหนือ หนึ่งจุดศูนย์ ได้อีกครั้ง นั่นคือสัญญาณว่ากลุ่มตื่นตระหนกขายหมดแล้ว และความเชื่อมั่นกำลังกลับมา หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆคือ ตอนนี้คือช่วงล้างไพ่ค่ะ ไม่ใช่ล่มสลาย และเมื่อรายเล็กออกจากตลาด รายใหญ่ถึงจะได้เวลาโชว์ของ ข้อมูลล่าสุดเผยว่า Ethereum Spot ETF เมื่อวานนี้มีเงินไหลออกสุทธิถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ ในนั้น Fidelity ถอนมากสุดกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ตามด้วย BlackRock อีก ยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ ฟังดูเหมือนแรง แต่ต้องดูที่ภาพใหญ่ค่ะ อี ที เอฟ เหล่านี้ยังถือสินทรัพย์รวม สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารวมตลาด อี ที เอช ดังนั้นจึงไม่กระทบกับโครงสร้างใหญ่ ตอนนี้ อี ที เอช มีราคาอยู่ราว สามพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ต้นทุนเฉลี่ยของจริงของนักลงทุนอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยสิบแปด ดอลลาร์ หมายความว่าคนส่วนใหญ่ยังมีกำไรอยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการไหลออกนี้ไม่ใช่การหนีตาย แต่เป็นการพักใจค่ะ ตลาดกำลังล้างฟองเพื่อเตรียมขึ้นรอบใหม่ ตราบใดที่ อี ที เอช ยังยืนเหนือ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ ฝั่งขาขึ้นก็ยังคงถือไพ่เหนือกว่า เพราะสุดท้ายคนเก่งไม่ใช่คนที่รวยไวที่สุด แต่คือคนที่อยู่รอดและทำกำไรได้แม้ในวันที่ตลาดเหวี่ยงต่างหากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารล่าสุดในโลกของคริปโต และ Blockchain ในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือน และเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ บี ที วี พร้อมอัปเดตข่าวสารการลงทุนได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์เลยค่ะ เรื่องราวการเติบโตของบริษัทที่ถือ Bitcoin จริงๆแล้วคือตำนานที่ทำให้ทั้งโลกลอกการบ้านกันทั้งนั้นค่ะ โดยที่ผู้นำเทรนด์อย่าง MicroStrategy นับว่าเป็นตัวอย่างระดับตำรา ที่ดันราคาหุ้นให้พุ่งก่อนแล้วค่อยออกหุ้นเพิ่มทุน และหลังจากนั้นก็เทหมดหน้าตักใน Bitcoin แล้วก็ถือไว้แบบไม่เทขายแม้แต่เหรียญเดียว ทำให้สุดท้ายบริษัทซอฟต์แวร์ธรรมดาก็กลับกลายเป็นหุ้นเงาแห่งโลก Bitcoin ไปโดยปริยาย ซึ่งพอคนเห็นแบบนั้นบริษัททั่วโลกก็แห่กันทำตาม แต่ตลาดในยุคนี้ไม่กินสูตรเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะคำถามเดียวที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ ทำไมมูลค่าบริษัทถึงมากกว่าสินทรัพย์ที่มีอยู่จริง เพราะเกมได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ในตอนนี้มีแค่ศรัทธาอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีของจริงๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นนักบริหารเงินที่เก่ง หรือสร้างรายได้ใหม่ได้ด้วยตัวเอง และในรอบถัดไปก็จะเป็นช่วงที่พิสูจน์ค่ะ ว่าใครคือผู้เล่นที่ยืนระยะได้จริงๆ และใครจะถูกตลาดคัดออก คำตอบอยู่ไม่ไกลเกินรอค่ะ
จนถึงตอนนี้มีบริษัทจดทะเบียนมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แห่งทั่วโลกที่นำ Bitcoin มาเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์สำรองสินทรัพย์หลัก รวมกันถืออยู่เกือบ หนึ่ง ล้าน บี ที ซี หรือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ Bitcoin ทั้งหมดที่หมุนเวียนอยู่ในตลาด ตรรกะการประเมินมูลค่าของบริษัทเหล่านี้ได้เปลี่ยนจากดูรายได้หรือกระแสเงินสด มาเป็นดูปริมาณการซื้อ Bitcoin ต่อหุ้นแทน
I still think the vast majority of the capital flowing into the space is flowing into Bitcoin. We've gone from about sixty companies capitalizing on Bitcoin to a hundred and sixty companies just in the past six months. So I, I'm laser-like focused on Bitcoin. I think Bitcoin is digital capital.
ที่น่าสนใจก็คือบริษัทส่วนใหญ่มีมูลค่าตลาดสูงกว่ามูลค่าบัญชีจริงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อวัดด้วยตัวชี้วัด mNAV พบว่าค่าพรีเมียมโดยเฉลี่ยสูงกว่าสินทรัพย์สุทธิกว่า หนึ่ง เท่า Bitcoin กำลังกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการประเมินมูลค่าในตลาดทุน และค่อยๆเปลี่ยนตรรกะการคิดแบบเก่าของการเงินดั้งเดิม ให้เข้าสู่ยุคของการประเมินสินทรัพย์บน Blockchain
ทุกวันนี้ถือ Bitcoin อย่างเดียวมันไม่พอแล้วค่ะ เพราะแต่ละบริษัทก็เริ่มคิดกันแล้วว่า จะทำอย่างไรให้ Bitcoin สร้างเงินเองได้ บางแห่งก็ปรับโครงสร้างทุนใหม่ บางแห่งก็หาวิธีสร้างรายได้เพิ่มโดยไม่ลด Bitcoin ต่อหุ้น บางแห่งก็ขยายธุรกิจเข้าหาโลกคริปโตโดยตรง ซึ่งผลก็คืออุตสาหกรรมเริ่มแยกชั้นค่ะ บางบริษัทก็กำลังวิวัฒน์ไปสู่ธนาคารบนเชน ผู้จัดการสินทรัพย์ดิจิทัล หรือยักษ์ใหญ่ตลาดซื้อขาย ในขณะที่อีกกลุ่มยังคงถืออย่างเดียวไม่ทำอะไร และสุดท้ายก็ถูกตลาดลืมในไม่ช้า เพราะบทใหม่ได้ถูกเขียนขึ้นแล้ว เกมก็ได้ยกระดับขึ้นเช่นกัน ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่แข่งกันไม่ใช่แค่ว่าคุณซื้อหรือยัง แต่คุณทำให้เหรียญทำงานแทนคุณได้ไหม และทำให้บริษัทอยู่รอดได้อย่างสง่างามหรือเปล่า มีข่าวแรงจาก Trump มาอีกแล้วค่ะ โดยในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา เขาได้ลงนามด้วยลายมือของตัวเอง เพื่อมอบอภัยโทษให้กับ CZ ผู้ก่อตั้ง Binance ซึ่งเพิ่งมีการเปิดเผยข่าวในวันนี้เองค่ะ และต่อมาทางทำเนียบขาวก็ได้ยืนยันข่าวนี้ในทันที โดยมีโฆษกกล่าวสั้นๆ แต่ชัดเจนว่า ประธานาธิบดีใช้สิทธิพิเศษของตนในการอภัยโทษให้กับ CZ อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งก็ต้องเข้าใจค่ะว่า สมัยรัฐบาลไบเดน CZ เคยถูกมองเป็นเป้าหมายสำคัญของการปราบปรามคริปโต ทำให้การเคลื่อนไหวของ Trump ในครั้งนี้เหมือนเป็นการประกาศว่าสงครามคริปโตได้สิ้นสุดลงแล้ว โดยที่ปรึกษายังได้ระบุอีกว่า ในช่วงนี้ Trump มักจะพูดอยู่เสมอว่า เขาเห็นใจ CZ และบรรดาผู้ใหญ่ในวงการที่ถูกจับตามองอย่างหนัก และในครั้งนี้ Trump ก็ได้ลงมืออย่างรวดเร็ว แข็งแรงและตรงจุด แสดงให้เห็นว่าเขากำลังหนุนหลังให้กับวงการคริปโตทั้งระบบ
ทันทีที่ข่าวการอภัยโทษออกมา ตลาดก็ได้ตอบสนองในทันที เหรียญของ Binance หรือ บี เอ็น บี ได้พุ่งไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แสดงให้เห็นความเชื่อมั่นของนักลงทุนกลับมาอย่างชัดเจน CZ ได้โพสต์ข้อความขอบคุณผ่านแพลตฟอร์ม X ขณะอยู่บนเครื่องบินว่า ขอบคุณประธานาธิบดีสำหรับการอภัยโทษ และขอบคุณสหรัฐที่ยังยืนหยัดในความยุติธรรม นวัตกรรม และความเป็นธรรม พร้อมกับระบุว่าเขาจะทุ่มเทช่วยให้สหรัฐกลายเป็นผู้นำในวงการคริปโต และส่งเสริมการพัฒนา Web ทรี ในระดับโลก
พูดให้เข้าใจง่ายๆคือการอภัยโทษของประธานาธิบดีเหมือนเป็นบัตรทองพิเศษที่ปลดล็อกกฎหมายค่ะ เพียงแค่มีเอกสารฉบับเดียว ก็สามารถละเมิดข้อจำกัดหลายอย่างได้ ซึ่งสำหรับ CZ แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องของสัญลักษณ์ค่ะ เพราะในข้อตกลงไกล่เกลี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเคยสั่งห้ามตลอดชีวิต ให้เขาไม่สามารถบริหารหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับ Binance ได้อีกต่อไป ซึ่งในเวลานั้นทุกคนก็ต่างคิดว่าเส้นทางของเขากับอาณาจักรที่สร้างขึ้นด้วยตัวเองนั้นถูกตัดขาดลงแล้ว แต่ในตอนนี้ด้วยบัตรสิทธิพิเศษของประธานาธิบดีของ Trump โซ่ตรวนทั้งหมดก็ได้ถูกปลดออก ในทางทฤษฎีข้อจำกัดและข้อห้ามก็ได้หมดไปแล้วค่ะ ดังนั้นช่องทางที่ทำให้เขากลับมาบริหาร Binance ก็ได้เปิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็ทำให้บทราชากลับมา และไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าอีกต่อไปแล้วค่ะ ตอนนี้วงการขุด Bitcoin เรียกได้ว่าอยู่ในภาวะกู้เงินต่อชีวิตพร้อมกับเผาเงินไปด้วยค่ะ เพราะรายงานล่าสุดจาก VanEck ทำให้ทั้งวงการสั่นสะเทือน เนื่องจากหนี้ของนักขุดเพิ่มขึ้นจาก สองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ พุ่งเป็น สิบสองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ภายในปีเดียว หรือมากขึ้นกว่า ห้า เท่า ทำให้เหมืองเล็กๆล้มกันระนาวเลยค่ะ เพราะการปรับโครงสร้างตลาดรุนแรงกว่าที่หลายๆคนคาดไว้ แล้วทำไมถึงเป็นหนี้เยอะแบบนี้ล่ะ ก็เพราะถ้าไม่ซื้อเครื่องขุดรุ่นใหม่เรื่อยๆ พลังประมวลผลก็จะตกลง ส่งผลให้จำนวน Bitcoin ที่ขุดได้ก็ลดลงตามไปด้วยค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้ก็ถูกเรียกว่า เอฟเฟกต์น้ำแข็งละลายนั่นเองค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นคือรางวัลการขุดหรือ Block Reward ของปีก่อน ถูกลดลงครึ่งหนึ่ง ทำให้ความยากในการทำกำไรเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า จนชีวิตของนักขุดในตอนนี้เหมือนเอามือไปดึงฟันจากปากเสือ เพื่อให้ยังอยู่รอดได้ ดังนั้นเพื่อเอาชีวิตรอดหลายคนจึงเริ่มหาทางใหม่ บางก็ลดต้นทุนพลังงาน บางก็ปล่อยเช่าพลังประมวลผลให้กับโครงการ เอ ไอ เพื่อสร้างรายได้เสริม กล่าวได้ว่าทั้งวงการกำลังดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อความอยู่รอดจริงๆค่ะ
ข้อมูลจาก Mining Magazine ระบุว่าหนี้สินและหุ้นกู้แปลงสภาพของ สิบห้า บริษัทขุดเหมืองที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ มีมูลค่ารวม สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบสี่ จากนั้นก็ได้ลดลงเหลือเพียง สองร้อย ล้านดอลลาร์เมื่อต้นปีนี้ ก่อนจะดีดกลับขึ้นมาแตะ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ สอง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าจังหวะการระดมทุนในวงการขุดกลับมาเร่งตัวอีกครั้งอย่างชัดเจน ปัจจุบันบริษัทเหมืองเริ่มเปลี่ยนกลยุทธ์จากการระดมทุนโดยหุ้นมาเป็นการกู้ยืม และหันไปลงทุนในสาย เอ ไอ และการประมวลผลสมรรถนะสูง โดยใช้สัญญาเช่าพลังประมวลผลระยะยาวเพื่อล็อกกระแสเงินสดให้มั่นคง ลดการพึ่งพาราคา Bitcoin และยังช่วยลดต้นทุนทางการเงินได้อย่างมีนัยสำคัญ กล่าวได้ว่าบริษัทที่เคยพึ่งรายได้จากการขุดเหรียญเพียงอย่างเดียวกำลังเร่งปรับตัวสู่บทบาทใหม่ในฐานะผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังประมวลผลอย่างเต็มตัว
Simple story of why Bitcoin and A I are connected is that both technologies require large amounts of energy and electricity, and that's a feature, not a bug. So many of the Bitcoin miners are sitting on massive reserves of electricity at very cheap long-term contracts, two or three cents per kilowatt hour.
ในเดือนตุลาคม Bitfarms ได้ออกหุ้นกู้แปรสภาพมูลค่า ห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านดอลลาร์ เพื่อนำไปลงทุนในการประมวลผลสมรรถนะสูง และโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ในอเมริกาเหนือ ส่วน TeraWulf ก็ได้ออกหุ้นกู้จำลองลำดับความสำคัญมูลค่า สามจุดสอง พันล้านดอลลาร์ เพื่อสนับสนุนการขยายศูนย์ข้อมูล Lake Mariner ในรัฐนิวยอร์ก ขณะที่ ไอเรน ได้ระดมทุน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อเสริมสภาพคล่อง กระแสการระดมทุนกำลังปกคลุมวงการเหมืองทั้งหมด และ เอ ไอ กับพลังประมวลผลกำลังเป็นสกุลเงินแข็งใหม่ นักขุดใช้ทุนในการสร้างโอกาสและปั้นชะตาชีวิตใหม่ของตัวเอง
หลายคนกังวลว่าหากนักขุดทั้งหมดหันไปทำ เอ ไอ กันหมด เครือข่ายอย่าง Bitcoin ก็จะไม่มีใครคอยรักษาความปลอดภัย แต่ VanEck ตอบกลับตรงๆค่ะว่าเป็นการคิดมากไปเอง การใช้ไฟฟ้าของ เอ ไอ กลับจะช่วยให้ระบบโดยรวมเสถียรมากขึ้น เพราะการขุด Bitcoin สามารถเปลี่ยนไฟฟ้าที่เหลือใช้ในพื้นที่ห่างไกล ให้กลายเป็นรายได้ และยังช่วยแชร์ต้นทุนให้กับศูนย์ข้อมูล เอ ไอ อีกด้วย นอกจากนี้ความต้องการของ เอ ไอ มีฤดูกาลขึ้นลงค่ะ ในช่วงที่มีความต้องการต่ำ นักขุดก็สามารถสลับกลับมาขุด Bitcoin ได้ ทำให้ไฟฟ้าไม่สูญเปล่า และประหยัดค่าเชื้อเพลิงได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งคำสรุปของ VanEck นั้นชัดเจนว่า เอ ไอ กับ Bitcoin ไม่ใช่คู่แข่ง แต่เป็นพันธมิตรเชิงสหชีวภาพ การขุดเลี้ยง เอ ไอ เอ ไอ เลี้ยงเหมือง นี่คือวงจรพลังงานยุคใหม่ค่ะ ที่จะช่วยให้นักขุดค้นหาสูตรเอาตัวรอดใหม่ นอกเหนือจากช่วงตลาดขาลง รายงานฉบับใหม่จาก a16z ทำให้วงการคริปโตตื่นตัวในทันที เพราะมูลค่าตลาดคริปโตทั่วโลกทะลุ สี่ ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งทำให้คนที่เคยเตือนว่าฟองสบู่กำลังจะแตกเมื่อ สาม ปีก่อน ถึงกับอ้าปากค้างกันไปเลยค่ะ โดยในตอนนี้ยักษ์ใหญ่สายดั้งเดิมอย่าง Visa BlackRock และอื่นๆ ก็ได้ลงสนามอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็น PayPal ที่ซื้อบริษัท Stablecoin Stripe ที่เปิดตัวบริการการจ่ายเงินแบบ On-chain ส่วน Circle ก็ได้ก้าวเข้าสู่ ไอ พี โอ มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ และเปิดประตูสู่ Wall Street ได้อย่างสง่างาม และแนวทางการกำกับดูแลก็ได้เปลี่ยนไปด้วยค่ะ โดยหลังจากผ่าน สอง กฎหมายสำคัญของสหรัฐ เอส อี ซี ก็ได้กล่าวถึง Stablecoin ที่เพิ่มขึ้น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากที่เคยเป็นสิ่งที่ถูกละเลยเมื่อ สาม ปีก่อน ในวันนี้คริปโตได้กลายเป็นขวัญใจของวงการการเงิน และในปี สองพันยี่สิบห้า ตลาดคริปโตก็ไม่ใช่แค่คึกคักนะคะ แต่เป็นสนามของผู้เล่นการเงินที่มีระเบียบเรียบร้อยอีกด้วย
รายงานระบุว่าปริมาณการซื้อขาย Stablecoin ต่อปีสูงถึง สี่สิบหก ล้านล้านดอลลาร์ มากกว่าวีซ่าถึง สาม เท่า และหากตัดธุรกรรมเทียมออก ปริมาณจริงยังอยู่ที่ เก้า ล้านล้านดอลลาร์ หรือมากกว่า PayPal ห้า เท่า ปริมาณการซื้อขายต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้านดอลลาร์ มูลค่าตลาดรวมทะลุ สามร้อย พันล้านดอลลาร์ ถือเป็นพันธบัตรสหรัฐ หนึ่งร้อยห้าสิบ พันล้านดอลลาร์ และติดอันดับ สิบเจ็ด ของโลก เด็กซ์ หรือ Decentralized Exchange ของ หนึ่งใน ห้า ของตลาดสปอตทั่วโลก ส่วน Perpetual Contract เติบโต แปด เท่าในปีเดียว ขณะที่การโทเค็นหรือ อาร์ ดับเบิลยู เอ Real World Asset มีมูลค่า สามสิบ พันล้านดอลลาร์ และ DePIN แสดงศักยภาพที่น่าทึ่ง World Economic Forum คาดว่าภายในปี สองพันยี่สิบแปด ตลาดนี้จะเติบโตถึง สามจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ และ Ethereum มีผู้ใช้งานต่อวันแล้ว หนึ่งจุดสี่ แสนคน
And so crypto is the perfect complement to that. Crypto is a great way to provide incentives uh, in, in the early areas of building a network.
สรุปแล้วรายงานของ a16z กำลังบอกกับโลกว่า วงการคริปโตไม่ได้ไร้ระเบียบเหมือนสมัยก่อนอีกแล้วค่ะ เพราะจำนวนผู้ใช้กระเป๋าเงินดิจิทัลได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง Stablecoin ก็มีการใช้งานสูงสุดแบบถล่มทลาย เด็กซ์ กำลังแย่งส่วนแบ่งจากระบบแบบรวมศูนย์ โดยแม้แต่ เอ ไอ ก็ได้เริ่มมาทำงานบนเชนกันแล้ว ทำให้ประสิทธิภาพของ Blockchain ก้าวกระโดดจาก ยี่สิบห้า ธุรกรรมต่อวินาทีเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว พุ่งขึ้นมาเป็น สามพันสี่ร้อย ธุรกรรมต่อวินาที โซลาน่าทำรายได้ปีละ สามพัน ล้านดอลลาร์ ค่าธรรมเนียม Layer ทู ต่ำจนราคาไม่ถึง หนึ่ง เซนต์ ส่วนในฝั่งของ เอ ไอ ก็ยิ่งสุดโต่งค่ะ เพราะ WorldCoin ช่วยยืนยันตัวตน สิบเจ็ด ล้านคน และสอนเอเจนต์อัจฉริยะให้จ่ายเงินเอง ซึ่งในตอนนี้โครงสร้างพื้นฐานพร้อม การกำกับดูแลเข้มงวด ยักษ์ใหญ่เข้ามารวมตัว โดยในขั้นต่อไปจะไม่ใช่แค่การพูดถึงตลาดกระทิงนะคะ แต่คือการทำให้ทุกคนใช้ชีวิต จ่ายเงินและสร้างรายได้บนเชน ซึ่งในครั้งนี้คริปโตกำลังจะเปลี่ยนจากการสร้างฝันไปสู่การสร้างระบบแล้วค่ะ
รองปลัดกระทรวงการคลังไทยถูกเปิดเผยว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฉ้อโกง จึงได้รีบลาออกในทันที กลายเป็นรัฐมนตรีคนแรกที่ลาออก หลังพลเอกอนุทินดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งการลาออกในครั้งนี้ส่งผลให้พายุปราบโกงพัดเข้าสู่คณะรัฐมนตรีโดยตรง บัญชี X ของ เอส บี เอฟ สร้างความฮือฮาอีกครั้ง เมื่อได้รีทวิตประโยคที่ว่าเขาถูกปล่อยตัวแล้วหรือยัง ทำให้ทั้งโลกออนไลน์ระเบิดความสงสัยในทันที เป็นเขาจริงๆ โดนแฮ็กหรือแค่สร้างข่าวลือ วงการคริปโตจึงมีแต่ละครปริศนาเพิ่มอีกหนึ่งเรื่อง กองทุน บิลของ BlackRock บนเครือข่าย Polygon ฝากเงินทันที ห้าพัน ล้านดอลลาร์ ทำให้ผู้ที่ติดตาม Blockchain ตกตะลึง นี่คือการเพิ่มสัดส่วนการลงทุน หรือเป็นสัญญาณการเข้ามาของสถาบันรุ่นใหม่กันแน่ นักลงทุนหญิงระดับตำนานเคที่วูดได้ลงทุนอีกครั้ง โดยในคราวนี้เป็นบริษัท Quantum Solution ซึ่งเป็นคลัง Ethereum แห่งแรกของญี่ปุ่น ซึ่งการลงทุนในครั้งนี้ซื้อทันที สองพันสามร้อยหกสิบห้า อี ที เอช ทำให้กลายเป็นคลัง Ethereum ที่ใหญ่ที่สุดนอกสหรัฐ รายงานของ Messari ระบุว่า Ethereum ในไตรมาสที่ สาม ดึงเงินทุนเข้ามา แปดจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ ทิ้ง Bitcoin ที่ เจ็ดจุดห้า พันล้านดอลลาร์ไว้เบื้องหลัง ดูเหมือนว่ากระเป๋าเงินของ Wall Street เริ่มเปลี่ยนจากความชอบจาก Bitcoin มาหา Ethereum จากความเชื่อมั่นใน Bitcoin สู่การเอาใจ Ethereum จนเงินทุนสถาบันเองก็ไล่ตามความรักใหม่
และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นที่จะนำเสนอข่าวสารที่มีคุณค่าในโลกของคริปโต Blockchain รวมถึงการขุดเหรียญ พร้อมกับรายงานเชิงลึก และรวมไปถึงรายการ Investor Code ค่ะ ที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกลยุทธ์ของนักลงทุน และธุรกิจในระดับโลก ถ้าอยากให้เราเจาะลึกถึงใครหรือธุรกิจไหนเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ และถ้าคุณเห็นว่าช่องของเรามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับการลงทุนในทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ